การ์ตูนเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นเท่านั้น ไม่มีความเกี่ยวข้องทางวัฒนธรรม ภาษา ประวัติศาสตร์ และวรรณกรรมทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ
ช่างน่าสงสารท่านพี่ยิ่งนัก ที่กำเนิดบุตรีที่เป็นกาลกิณีต่อเมืองเช่นนี้
แหม ช่วยไม่ได้นี่นะ ดันเกิดเป็นรำพันทิวารีซะได้
ข้าว่าเราควรกำจัดนางให้เร็วที่สุด ก่อนที่นางจะเป็นภัยร้ายต่ออาณาจักรของท่านได้ ยายเด็กเปรตนี่มันไม่ใช่ลูกฉัน
แม่ขอโทษ ที่ไม่สามารถเลี้ยงดูลูกได้ ยกโทษให้แม่ด้วย ครับ ฮะ ฮะ ที่นี่มันที่ไหนวะ
อ่ะ เธอตื่นแล้ว รีบไปบอกท่านพี่เร็ว
โอ๊ยเวียนหัว จำได้ว่ากำลังเดินไปเก็บของนี่นะ หลังจากนั้นก็ จำไม่ได้เลยแฮะ โอ๊ยนึกไม่ออก
อ่ะ เวียนหัวเหรอ ดื่มน้ำสักหน่อยไหม
มีบริการน้ำด้วยฮะ ขอบคุณค่ะ
หืม ข้าก็ไม่อยากว่าท่านหรอกนะแต่ช่วยเบาเสียงหน่อยได้ไหมขอรับ
แกเป็นตัวอะไรนะมนุษย์ต่างดาวเหรอ
ข้าต้องขออภัยด้วย ที่ข้าไม่ได้แนะนำตัว ข้ามีนามว่าสุครีบ เป็นวานร ผู้ควบตำแหน่งพระอุปราชแห่งนครขีดขิน
แบ็คกราวก็มา มีคำกล่าวหนึ่งเคยบอกว่าชีวิตนั้นย่อมไม่มีอะไรแน่นอน ไอ้ที่ไม่แน่นอนนะพอเข้าใจนะ แต่ไม่ใช่ว่าหลุดเข้ามาในโลกของรามเกียรติ์ที่แม่งจะโคตรแฟนตาซี Jingle Bell แบบนี้นะ นี่มันอะไรวะเนี่ย
ถ้าจะบทเสร็จแล้ว กรุณาตามกระผมมาทางนี้ด้วยขอรับ
สุดยอด ประติมากรรมที่นี่ต่างจากที่รู้จักมาลิบลับเลย ว่าแต่พวกเรากำลังจะไปไหนกันหรอ
เหรอ ไปหาท่านพี่นะ
ท่านพี่นี่ใครหรอ
ไม่รู้จักเหรอ ก็ท่านพาลีไง
ฮะ เดี๋ยวนะ พาลีที่ว่าก็หมายถึง ราชาวานรที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องนะเซ่ขอบคุณพระเจ้าที่ให้หนูเกิดมานะคะ จะมีหน้าตาเป็นยังไงนะ หรือว่าจะเหมือนในวรรณคดีที่ปู่เราหรือเปล่า
สุครีพ เจ้ามาช้านะ
ขออภัยที่ล่าช้าขอรับ ท่านพี่พาลี
สวัสดีนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปจนจบนะคะ ถ้ายังไงสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตาม ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตอนต่อไป และก็ขอขอบคุณเจ้าของการ์ตูนที่อนุญาตให้เรานำการ์ตูนสนุกๆมาทำคลิปกันนะ สามารถไปกดติดตามผลงานได้ที่ทาง Facebook Twitter Instagram ข้างใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาซะแล้วอ่ะ ไว้เจอกันใหม่นะในตอนต่อไป บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะ <laughs>